สวัสดีครับ Mini 4 Wheel Mania สำหรับวิดีโอนี้ผมก็จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศงานแข่งขัน Tamiya Asia Challenge 2025 Road to ไต้หวันนะครับผม ซึ่งงานนี้ผมก็ได้ไปร่วมแข่งขันด้วยนะครับ ก็จะเป็นงานชิงโควต้านะสนามที่ 1 เพื่อที่จะไปต่อที่สนาม final นะครับผม สำหรับสนามที่ 1 นี้ก็แข่งวันที่ 19 มกรานะ แต่จริงๆงานมีตั้งแต่วันที่ 16 17 18 แล้ว ซึ่ง 3 วันแรกเนี่ยจะเป็นวันซ้อมนะครับ แล้วก็วันที่ 19 จะเป็นวันแข่งนะ สำหรับสนามนี้ก็จัดที่เซ็นทรัลบางนานะครับผม ส่วนสนามที่ 2 สนามถัดไปก็จะเป็นวันที่ 14-16 มีนานู่นเลยนะ คราวนี้จะไปจัดที่เซียรังสิตครับผม ก็สำหรับใครที่มาไม่ทันสนามแรกก็เตรียมไปเก็บโควต้ากันที่สนามที่ 2 ได้เลยนะ ที่เซียรังสิตนะ แล้วก็นอกจากทาง Tamiya Official ที่จะแจกโควต้า ตามร้าน Mini 4WD ทั่วๆไปที่เขามีจัดงานแข่ง ก็บางร้านก็จะมีแจกโควต้าเช่นเดียวกันนะครับ เหมือนที่ปีผ่านๆมาเขาทำกันนะครับ ซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่บ้านอยู่ใกล้ ร้านไหนหรือสะดวกที่ไหนก็สามารถไปเก็บโควต้ากันได้ตามที่สะดวกเลยครับ มาดูในส่วนของลายสนามของสนามที่ 1 กันนะครับ ก็ สนามนี้ถ้าให้ความยากเต็ม 10 นะ ผมให้ถึง 8 เลย เพราะด้วยส่วนตัวเป็นคนที่เซตเบรกไม่เก่งเลยครับผม และเวลาเจอพวกเนินกระโดดยากๆเนี่ย ผมก็มักตกมาตายประจำนะ แล้วสนามนี้ก็ มีเนินที่เอาไว้ดักความเร็วที่ยากๆถึง 3 จุดด้วยกันเลยนะฮะ เอาจริงๆสนามเนี้ยทีแรกตั้งใจ challenge ตัวเองว่าอ่ะลองซ้อมไม่เกิน 8 รอบดูเหมือนตอนที่เราแบบจำลองภาพไปแข่งงาน final นะฮะ ที่เขาจะให้ซ้อมคนละ 8 รอบอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ challenge นี้เละเทะครับผม ซ้อมเกินทะลุเป็น 10 รอบเลยครับ ซึ่งก็จำไม่ได้ด้วยว่ากว่ารถจะเริ่มวิ่งอยู่เนี่ยมันรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ เพราะว่าผมใช้มอเตอร์ hyper แล้วก็ ไล่เกียร์ครับจาก 4.2 ต่อ 1 มาเป็น 4 ต่อ 1 จนกระทั่งลงไป 5 ต่อ 1 อะไรเงี้ย แต่พอเป็น 5 ต่อ 1 อ่ะ มันวิ่งได้ก็จริง แต่รู้สึกมันช้าเสียของครับ ถ้าวิ่ง 5 ต่อ 1 แล้วมันยังโดน light dash แซงก็สู้ผมไปใช้ light dash แล้วก็ทำเบรกเบาๆอะไรงี้เลยดีกว่า และด้วยที่มอเตอร์แรง dash ของผมก็ไม่ได้แรงอะไรเท่าคนอื่นเขาเลยนะ ก็เลยทำให้จำใจต้องไปวัดกันที่ใช้ Hyper Dash ครับ แล้วก็พยายาม ทำเบรกให้มันอยู่นะ จนสุดท้ายแล้วก็คือพยายามใช้เบรกที่มีอยู่เนี่ยจนหมดและเอาเรียกว่าแบบ หมดคลังอ่ะมันก็ยังไม่อยู่ setting สุดท้ายก็เลยตามที่เห็นในภาพนี้เลยครับผม roller ด้านหลังที่ปกติผมจะใช้เป็นอลู 13 มิล ทั้งบนล่างนะ ก็เปลี่ยนมาเป็น roller 19 มิลเลยนะแล้วก็เป็นขอบยางด้วย ใช่ครับผมฟังไม่ผิดครับเป็นขอบยางครับก็คือดึงมันหมดทุกโค้งเลยฮะชะลอมันหมดทุกโค้งเพื่อให้รถตัวเองไม่หลุดตรงพวกเนินกระดกทั้งหลายแหล่ครับผม ไอตอนวิ่งรอบ Qualify นี่ก็คือม้วนเดียวจบเลยครับ ผ่านตั้งแต่รันแรกเลยก็คือวิ่งดีเลยทรงดีอาการดีมากก็เลยรู้สึกมั่นใจว่าโอเค อย่างน้อยวันนี้ก็น่าจะได้โควต้าแล้วว่า ซึ่งพอมาเป็นรอบหนึ่ง ที่ผ่านจาก Qualify มานะฮะก็เรียบร้อยครับ หลุดรางครับผมกระโดดล้น อันนี้ ส่วนตัวนะคิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวเองมือบอลนะฮะไปเติมมอเตอร์ก็เลยน่าจะล้นครับผม อัดแว็กซี่เข้ามอเตอร์ทีเดียวนี่เรียบร้อยเลยฮะมอเตอร์สดชื่นมากพุ่งทะยานเลยครับผม สนามนี้ก็เลยตกรอบอย่างรวดเร็วนะฮะแค่ผ่าน Qualify แล้วก็พอรอบที่1ก็ตกรอบเลยครับ แต่ก็สุดท้ายก็เดี๋ยว เอาภาพบรรยากาศต่างๆในงานมาฝากให้ทุกคนดูนะครับผม แล้วก็ยินดีล่วงหน้าสำหรับคนที่ได้โควต้าสนามนี้แล้วก็คนที่ได้รางวัลสนามนี้ทุกคนด้วยนะครับผม สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอลาไปพร้อมกับภาพบรรยากาศในงานที่เหลือนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ Special Guest พิเศษสำหรับวิดีโอนี้ก็คือพี่แจ็คนะครับจากช่องแจ็คเอกพงศ์นะครับผม ขอบคุณมากๆครับที่มาให้เซลมาให้คุยกันนะครับผมขอบคุณพี่มากครับ
ครับเรามาดูครับพี่แจ็คซ้อมนะครับผม พี่แจ็คเลน3นะฮะ เนี่ย รถพี่แจ็คยังอยู่ที่2นะครับผม คันเขียวๆ โอ้โห ปิ้นออกนอกรางเรียบร้อย เรียบร้อยครับพี่แจ็คครับ
อ่างมันพุ่งเลยอ่ะ มันวิ่งได้จริงแต่มันช้าจัด
อืม โอ้รอบนี้พี่แจ็คมาดีครับ โอ้โห โอ้อย่าให้พี่แจ็คเอาจริงครับ อ้าว ไม่น่าชมเลย ไม่น่าชมเลย
มีไหมแบบวิ่งครบ3 รอบมีไหม
แหม อุตส่าห์น้ำโด่ง วันนี้ พี่แจ็คมาดีรันเดียวผ่านเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่วันนี้เขาคู่เลย โอ้ย เปิดฤดูกาลมาก็เอาเลยพี่แจ็ค
ก็นานๆฮะนานๆมาเล่นทีฮะ
เมื่อกี้บอกนะฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะ
กด subscribe ช่องพี่แจ็ค2รอบครับ ใช่เหรอ
โอ้ย
ผมว่าพี่ป๊อได้เข้าไปชิงว่ะใช่ป่ะ ผมว่าหลุดคู่ไง มาจบแล้ว ผมบอกไม่ถูกอ่ะ ผมว่าพี่ป๊อได้เข้าไปชิง
เราเองเว้ยของเราเองเว้ยเฮ้ยสุดยอด
เฮ้ยตรงนี้มีอะไรวะใช่ไหมเนี่ย พิมพ์ว่ะ พี่
คือวิ่งไปล้อซ้ายไปเจอแน่นอน
เขาชิงก่อนเหรอ ใครหลุดก่อนคนนั้นกลับมาได้เลย
มาแล้วมาแล้ว หลังมาแล้ว ไปแล้วเหลือคนเดียว
ใช่เลยสอง
หาที่สามก่อน
เราสองคนนี่แหละพี่เดี๋ยวเราสองคนแล้วจะได้สัมภาษณ์ ผมถ่ายรูปส่งให้พี่ เอาไว้
เดี๋ยวผมยัง
อ้าว ไปแล้วหนึ่ง
จะผ่านไหม
โอ้ โอ้ยมาแล้ว ปุ๊บโอ้ย
เรียบร้อย ไม่หลุด
ปั๊บ
เอาพร้อมเตรียมตัว เบาๆขอเสียงหน่อยเบาๆ
โอ้ยน้ำ
เบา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  เฮ้ยเฮ้ยรถช้าไปอีกไปช้าไปอีกเบาเบาเบาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยรถช้าเฮ้ยรถช้าเฮ้ยรถช้า ไปอีกไปอีกไปอีกเบรกรอหน่อยเบรกรอหน่อยเดี๋ยวเสียใจเบรกรอหน่อยเบรกรอหน่อยเบรกรอหน่อยโอ้ย อะไรวะโอ้ โหทำไมช้าเงี้ยโอ้โห
เป็นจักรยานแม่บ้านแล้ว